ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของแม่น้อยต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์นะพี่น้องวันจันทร์ที่17พฤศจิกายน68ลาวพัฒนาออก384 579ครับเลขล่างก็ออก4 5เนาะพี่น้องเนาะ ครับออกเลขรัฐบาลไทยเฮาเสยพี่น้องเอ้ย มาไวงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับของแม่น้อยงวดที่ผ่านมากันหลุดนะพี่น้อง ครับวันจันทร์ที่17พฤศจิกายน2568ลาวพัฒนาแม่น้อย ครับ มึงไม่พี่น้อง ก็พอดีพี่นี่ พี่น้องเพิ่นโทรมาบอกเลขพ่อแต้มมึงหั่น ครับลาวพัฒนาแม่น้อยเนาะพี่น้องเนาะวิ่งบนล่าง2กับ3บ่มาจักโตพี่น้อง1 2 3 6 7 8มาแต่7ตัวเดียวพี่น้อง ครับแต่ว่า38ที่พ่อแต้มวงกลมไว้ได้อพี่น้องเด้อนี่ ครับพี่น้องทั้งอุบลเนาะครับเนาะทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญหรือทั้งใดอีกพี่น้องเพิ่นเอาหลักแสนหลักหมื่น เป็นเด็กล่างบ่พี่น้อง ครับก็เข้า38ตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ ครับวันพุธเนาะพี่น้อง ครับลาวพัฒนาแม่น้อย บนล่างวิ่งลูกพี่น้อง 7 กับ 8นะครับ ชุดวินพี่น้อง 6 7 8 2 3 4นะครับ ชุดวิน6 7 8 2 3 4พี่น้อง ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ72 73 74 8 82 83 84นะครับ ครับส่วนตัวเน้นเลยพี่น้อง ครับ วันนี้หลักหกเพิ่นบอกว่าคันมักกระจับเอาได้พี่น้องเด้อ หลักหก นะครับ ครับเพิ่นให้กันเบิ้นมาพี่น้อง77 88นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอามักสอบแต่ใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับวันพุธที่ 19 พฤศจิกายน 2568 ลาวพัฒนาแม่น้อยบนล่างวิ่งลูด 7 กับ 8 ครับชุดวินเพิ่นก็ 6 7 8 2 3 4นะพี่น้อง ครับ 72 73 74 82 83 84ครับกันเบิ้ล77 88นะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม